สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มาดู gadget น่ารักน่ารักที่ปอยใช้อยู่เป็นประจำกันค่ะสำหรับพิกัดของทั้งหมดปอยจะใส่ไว้ที่รายละเอียดใต้คลิปนะคะ อันนี้จะเป็น gadget ที่ปอยเคยรีวิวไว้แล้วทุกชิ้นนะคะ แล้วก็หลังจากรีวิวไปเนี่ย พวกนี้จะเป็นของที่ปอยหยิบมาใช้บ่อยที่สุดเลยค่ะ มาดูที่ชิ้นแรกกันนะคะ นี่ค่ะ ชิ้นแรกจะเป็นเครื่องเกม Nintendo Switch Lite นะคะ อันนี้เป็นเครื่องเกมขนาดเล็กที่น้ำหนักเบาพกพาสะดวกค่ะปอยรู้สึกว่าเครื่องนี้เหมาะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเล่นเกมนะคะ ด้วยราคาที่น่ารักด้วยค่ะ อันนี้ประมาณ ห้าพัน กว่าบาทนะคะ สำหรับเกมที่ปอยชอบเล่นที่สุดก็จะเป็น Animal Crossing อันนี้ค่ะ นี่ค่ะ วันนี้มีหิมะตกด้วยนะคะ วันนี้มีคนมาแคมป์ที่เกาะของปอยด้วยค่ะ มาดูกันนะคะว่าเป็นน้องตัวไหน นี่ค่ะ น้องที่มาแคมป์ที่เกาะของปอยวันนี้เป็นน้องหมีโคอาล่านะคะ ชื่อว่ายูจีนค่ะ น้องน่ารักดีเลยนะคะ เดี๋ยวค่อยคิดว่าจะชวนน้องมาอยู่ที่เกาะดีไหมนะคะ ทีนี้มาดูเกมที่ปอยเล่นบ่อยๆกันนะคะ นี่ค่ะ เป็นเกมที่ปอยอยากแนะนำนะคะ เกมแรกจะเป็นเกม Animal Crossing ค่ะ เกมนี้สนุกมากๆนะคะ ปอยว่าซื้อเครื่องเกมมาเพื่อเล่นเกมนี้เกมเดียวก็ยังคุ้มค่ะ เป็นเกมโปรดของปอย ปอยแนะนำเลยนะคะ แล้วก็ต่อมาจะเป็นเกม Story of Season ค่ะ อันนี้เป็นเกมแนวทำฟาร์มนะคะ ภาพสวยแล้วก็เล่นได้แบบชิลๆ slow life ค่ะ เกมนี้ก็น่ารักแล้วก็สนุกนะคะ ต่อมาจะเป็นเกม Doraemon Story of Season ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแนวทำฟาร์มเหมือนอันนี้นะคะ เพียงแต่ว่าตัวละครเนี่ยจะเป็นตัวละครโดราเอมอนค่ะ ใครที่เป็นสาวกโดราเอมอนต้องไม่พลาดเลยนะคะ อันนี้รูปน่ารักมากๆค่ะ แล้วก็สุดท้ายเป็นเกม Cuddly Forest Friend นะคะ เกมนี้จะเหมาะกับเด็กๆค่ะ บ้านไหนที่มีเด็กเนี่ยไปแนะนำเลยนะคะ เด็กๆเล่นได้ง่ายๆค่ะ ถึงใครที่เล่นเกมไม่เป็นเนี่ยก็สามารถเล่นเกมนี้ได้นะคะ เป็นเกมแบบภาพน่ารักน่ารักค่ะ ตัว character ก็น่ารักมากนะคะ นี่ค่ะสำหรับเกมที่ปอยชอบก็มีประมาณนี้นะคะ ทีนี้มาดูที่ gadget อย่างต่อมากันค่ะ อันนี้จะเป็นลำโพงบลูทูธ Divoom Ditoo นะคะ เป็นลำโพงที่ดีไซน์น่ารักมากค่ะ สำหรับลำโพงอันนี้ปอยใช้งานเกือบทุกวันเลยนะคะ จุดเด่นของลำโพงตัวนี้ก็คือมีหน้าจอ Pixel Art น่ารักน่ารักแบบนี้ที่เราสามารถ custom ลายเองได้ค่ะ แค่ดูหน้าจอก็เพลินแล้วนะคะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ปอยชอบเนี่ยก็คือสามารถเชื่อมต่อแบบบลูทูธก็ได้หรือว่าจะใช้เป็นเสียบแผ่น เอส ดี แบบนี้ก็ได้นะคะ เล่นเพลงผ่าน micro เอส ดี card ได้ค่ะ แค่เอาเพลงใส่ micro เอส ดี card แล้วก็เสียบเข้าไปช่องนี้นะคะ ก็สามารถเล่นเพลงได้เลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ใช้งานง่ายมากๆนะคะ เสียงก็ดีด้วยค่ะ มาดูที่อย่างสุดท้ายกันนะคะ อย่างสุดท้ายจะเป็น AirPods สาม ค่ะ เหตุผลแรกที่ Poyja เลือกซื้อ AirPods เนี่ยก็เพราะว่าเห็นว่ามีเคสน่ารักน่ารักเยอะค่ะ ก็เลยตัดสินใจซื้อมานะคะ แต่พอใช้ไปสักพักนึงเนี่ย AirPods กลายเป็นหูฟังชิ้นเดียวเลยที่ Poyja หยิบมาใช้อยู่เป็นประจำนะคะ ยิ่งใครที่ใช้พวกอุปกรณ์ iOS หลาย ๆ ชิ้นเนี่ย เช่น iPhone iPad iMac หรือว่า MacBook เนี่ย ใช้ AirPods จะสะดวกมาก ๆ นะคะ ด้วยการเชื่อมต่อที่รวดเร็วแล้วก็ลื่นไหลนะคะ สลับอุปกรณ์ง่ายมาก ๆ ค่ะ อันนี้ใช้ดีมากๆ แล้วก็เสถียรด้วยนะคะ ที่สำคัญเสียงดีด้วยค่ะ อันนี้เป็นหูฟังอันโปรดของ Poyja เลยนะคะ ถ้าใครที่ใช้อุปกรณ์ iOS หลาย ๆ อย่างเนี่ย Poyja แนะนำเลยค่ะ AirPods ดีมาก ๆ นะคะ นี่ค่ะ ก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับ gadget ที่ Poyja ใช้อยู่บ่อย ๆ ค่ะ Poyja ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของ Poyja เอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ ๆ มาให้ติดตามกันอีกเรื่อย ๆ เลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ